เรื่องเล็ก
เอาไงดีพี่
ซ่อมสิ รู้จักช่างเก่งๆเยอะอยู่แล้ว ทุกคนผ่านงานก่อสร้างมาหลายแบบแล้ว เครื่องไม้เครื่องมือพร้อม
สวัสดีครับ เราพร้อมที่จะซ่อมผิวถนนแล้วครับ เย็นนี้รถวิ่งได้แน่นอนครับ
เอ็งไปช่วยทำดิ เอาให้เสร็จวันนี้นะ
ครับพี่
งานจะต้องเสร็จเร็ว ด้วยความชำนาญ ตั้งใจ เครื่องมือ กล้าม กล้าม และกล้าม
คุณลูกค้าครับ งานซ่อมผิวถนนเสร็จแล้วนะครับ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เฮ้ย
ส่วนผิวถนนที่ซ่อมไปรออีกไม่เกิน6 ชั่วโมงรถวิ่งได้แล้วนะครับ
เฮ้ย
พรุ่งนี้เช้าก็ขับรถออกจากบ้านได้ปกติแล้วครับ
เฮ้ย ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ปูนฟูลกีต216 ซ่อมพื้นผิวได้ไว ใช้งานได้จริงครับ